ห้าเหตุผลทำไมทาครีมกันแดดแล้วฝ้ายังขึ้นค่ะหลายคนนะคะก็ให้ความสำคัญกับการทาครีมกันแดดเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่ทาฝ้าก็ยิ่งขึ้นและทำไมทาแล้วไม่เห็นผลฝ้ายังมีอยู่วันนี้อย่าพลาดนะคะทำไมเราทาแล้วผิดวิธีต้องฟังค่ะข้อแรกค่ะการทาครีมกันแดดคุณทาได้ถูกปริมาณหรือไม่การทาได้ถูกปริมาณถ้าเป็นชนิดครีมนะคะต้องบีบสองข้อนิ้วชี้แบบนี้ก็คือในตอนเช้าบีบเลยนะคะนี่เลยเท่านี้เลยโดยที่เกดจะแนะนำคือแบ่งทาทีละครึ่งเพราะใครที่กลัวว่าโอ้โหเยอะขนาดนี้โบ๊ะเข้าไปโปะเข้าไปเนี่ยมันไม่เยอะไม่หนาเกินไปหรือก็ให้แบ่งทาทีละครึ่งค่ะบีบทีละครึ่งแล้วก็ทารอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองอีกครึ่งหนึ่งนะคะก็ทาทับตามสาเหตุที่จะต้องถึงสองข้อนิ้วชี้เพราะว่าถ้าเกิดน้อยกว่านี้ เอส พี เอฟ ที่เขาเขียนตามข้างหลอดอย่างถ้าเราซื้อมาปุ๊บเขาเขียน เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะคุณทาน้อยกว่านี้ก็เท่ากับว่าได้ เอส พี เอฟ ไม่ถึงก็จะกันแดดไม่ได้ประสิทธิภาพเหตุผลที่สองค่ะก็คือการทาครีมกันแดดควรจะทาบริเวณผิวหน้าหรือว่าผิวกายที่พ้นจากพวกเสื้อผ้าต่างๆแล้วโดนแดด บางคนทาไม่ครบ บางคนทาไม่ครบทุกที่ทุกจุดนะคะในที่นี้เนี่ยจะเห็นได้ง่ายมากๆคือบริเวณผิวหน้าบางคนเนี่ยคือลูบแค่ตรงส่วนกลางๆหรือว่าส่วนที่คุณเนี่ยเห็นแล้วมีฝ้าแต่ส่วนที่มันหลบมุมตามตรงนี้นะคะซอกซอกหูตรงนี้ลงมาถึงตรงลำคอรวมไปถึงคอก็ด้านหลังด้วยหน้าผากด้วยบางทีบางคนก็คือทาแค่เฉพาะตรงนี้ตรงไรผมตรงนี้ไม่ได้เก็บไม่ได้ทาให้ครบถ้วนก็จะเห็นชัดเลยว่าเมื่อออกแดดจะโดนแสง ยู วี ไม่เท่ากันเพราะว่ากันแดดเนี่ยบังได้ไม่เท่ากันจะเกิดเลยหน้าที่เป็นด่างขาวหรือสีผิวไม่สม่ำเสมอกันทั่วทั้งใบหน้าสังเกตดูว่าบางจุดขาวบางจุดทำไมคล้ำนี่แหละค่ะเพราะเราทาครีมกันแดดไม่ครอบคลุมไม่ครบไม่ถ้วนเลยกับจุดต่างๆบนใบหน้าหรือว่าส่วนที่พ้นจากจากเสื้อผ้าพวกนี้จะสังเกตนะคะถ้าใครใส่พวกเสื้อแขนยาวหรือว่าเสื้อแขนกุดแขนสั้นช่วงที่ผ้าเนี่ยปิดอยู่ก็จะขาวกว่าช่วงที่พ้นออกมาโดนแดดดังนั้นอ่าบริเวณผิวหนังตรงไหนที่เราโดนแดดและเกรงว่าจะเกิดกระฝ้าในอนาคตได้ก็ต้องทาค่ะครีมกันแดดพวกนี้ก็คือทาให้ครบถ้วนนะคะนี่คือเหตุผลเลยสามค่ะการทาซ้ำต้องมีค่ะในขณะที่เราเนี่ยออกไปทำกิจกรรมระหว่างวันไม่ว่าจะทำงานบ้างออกไปกลางแจ้งบ้างกินข้าวข้างนอกก็ต้องตากแดดลมพัดลมเพเนี่ยมือเราก็ปาดเช็ดต่างๆครีมกันแดดมันก็หลุดล่อนหายไปต้องทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมงอันนี้คือความจำเป็นและครีมกันแดดทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าคุณทาตั้งแต่เช้าก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทาซ้ำด้วยข้อที่สี่ค่ะก็คือในเรื่องของการทาครีมรอบเช้าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารอบเช้าเนี่ยบางครีมอาจจะบอกว่า ทาแล้วออกแดดได้เลย แต่เพื่อความปลอดภัยเพื่อความ safe นะคะ อย่างน้อยๆทาก่อนออกแดดสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ ยี่สิบ นาที เพื่อให้เราเนี่ยมันเคยชินอย่างอาบน้ำล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็ก่อนแต่งหน้าทาครีมกันแดดไปเลย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วบางท่านลืมนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปกันแดดลืมทา ทาให้เป็นติดเป็นนิสัยเหมือนหนึ่งในครีมหรือว่าสิ่งที่เราใช้ประจำวันค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือในเรื่องของการที่เราต้องพึงระวังว่าเราทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานในร่ม ไม่เจอแดดไม่ใช่ไม่เกิดฝ้าหรือว่า ยู วี ไม่โดนนะคะ โดนค่ะ คุณต้องทาครีมกันแดดสม่ำเสมอทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกอยู่ในร่มหรือนอกร่ม นี่คือความจำเป็นค่ะ และก็ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ กับเคล็ดลับ ห้า ข้อนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่โหทาง่าย ขาวเนียนใสออร่าด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงด้วย เกดแนะนำเลยเป็น บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้ให้หน้ากระจ่างใสด้วยเป็นบำรุงด้วย แล้วก็มีรองพื้นเกรดพรีเมียมนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้ว อันนี้ต้องแนะนำเลย ต้องเสริมด้วยการบำรุงด้วยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยไม่กัดลอกค่ะ ไม่มีสารแรง ตัวนี้จะทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นยกกระชับด้วย บวกรวมกับตัวล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองกับชุดนี้เซตนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ